กระบี่รับได้ชัดเจนครับ
ระยองรับสัญญาณได้ชัดเจนครับผม
อุทัยธานีครับอำเภอเมืองอุทัยธานีรับได้ คิว โอ เค ระดับห้าครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมมีปัญหานิดนึง เมื่อสักครู่หลุดแล้วเข้าไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร อ่ะ โอเค มาต่อกัน เอ่อ ท่านใดต้องการติดต่อ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf นะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf สัญญาเรียกขานพิเศษ เพื่อประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ เรียกขานเข้ามาได้เลยครับ
Echo two five X-ray Tango Lima Echo two five X-ray Tango Lima จากจังหวัดระยองครับ
Echo two six Bravo Bravo Tango Echo two six Bravo Bravo Tango จังหวัดนครสวรรค์ครับ
Echo two five Zulu Quebec Foxtrot Echo two five Zulu Quebec Foxtrot จากนครราชสีมาครับ
Hotel Sierra Three Charlie Alpha Golf Hotel Sierra Three Charlie Alpha Golf หล่มสักเพชรบูรณ์ครับ
Echo two three India Victor Romeo Echo two three India Victor Romeo หนองไผ่เพชรบูรณ์ครับ
เอาเอาเอาเท่านี้ก่อนนะครับ Echo two three India Victor Romeo Hotel Sierra three Charlie Alpha Golf Echo two five Zulu Quebec Foxtrot Echo two six Bravo Bravo Tango รอสักครู่นะครับ Echo two five X-ray Tango Lima ระยองเชิญครับ
ด้วยความขอบพระคุณครับผม Echo two five X-ray Tango Lima รับสัญญาณของ Hotel Sierra two five Sierra Golf ได้ ห้าเก้าห้าเก้า เสียงดังฟังชัดเจนครับ จากจังหวัดระยองครับผมผ่าน Echo Link ที่ห้อง Echo two five Lima Delta ภารกิจราบรื่นครับ คิว ยู เจ็ดสิบสาม
ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ Echo two five X-ray Tango Lima ระยองนะครับ ผ่าน Echo Link Echo two five Lima Delta ขีด R รับได้ชัดเจนครับ คิว เค ห้า ขอบคุณครับ Echo two six Bravo Bravo Tango นครสวรรค์เชิญครับ
ครับ สวัสดีท่าน New Operator ครับ ผม Echo two six Bravo Bravo Tango ทำการทดสอบสัญญาณนะครับ กับทางข่าย Hotel Sierra two five Sierra Golf นะครับ รับท่านได้ระดับ ห้า ครับ คิว ที เอส ผมนะครับอำเภอจังหวัดนครสวรรค์ครับ ครับก็ขอให้ภารกิจนะครับภายในค่ำคืนนี้เป็นด้วยความราบรื่นครับ คิว ที เอส สามครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ Echo two six Bravo Bravo Tango นครสวรรค์นะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจน คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ Echo two five Zulu Quebec Foxtrot นครราชสีมาเชิญครับ
ครับ Echo two five Zulu Quebec Foxtrot จากนครราชสีมาครับ รับสัญญาณได้ ห้าเก้าห้าเก้า เต็มพื้นที่ครับ
สวัสดีครับ Echo two five Zulu Quebec Foxtrot นครราชสีมานะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณได้ชัดเจนครับ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ Hotel Sierra three Charlie Alpha Golf อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ Echo two Five Sierra Golf Hotel Sierra Three Charlie Alpha Golf หล่มสักเพชรบูรณ์รับท่านได้ระดับห้าครับ คิว ยู ครับเจ็ดสิบสาม
สวัสดีครับ Hotel Sierra three Charlie Alpha Golf อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf ครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจนครับ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ Echo two three India Victor Romeo อำเภอหนองไผ่เชิญครับ
ผมสวัสดีครับ Hotel Sierra twenty-five Sierra Golf ผม Echo Three India Victor Romeo ครับรับท่านได้ คิว โอ เค ระดับห้าครับ ชัดเจนครับภารกิจส่วนที่เหลือราบรื่นครับ คิว ยู เจ็ดสิบสามครับ
สวัสดีครับ Echo two three India Victor Romeo อำเภอหนองไผ่นะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจนครับ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ เจ็ดสิบสาม เชิญเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นที่ต้องการติดต่อ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf สัญญาณเรียกขานพิเศษเพื่อประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับ เชิญครับ
Hotel Sierra Nine Bravo Hotel Uniform อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ
Hotel Sierra Nine Hotel X-ray Golf จังหวัดระยองครับ
Hotel Sierra Seven Golf Tango Papa Hotel Sierra Seven Golf Tango Papa กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
Echo two five Uniform Kilo November ครับ Echo two five U K N สามศูนย์สี่ จังหวัดปราจีนบุรีครับ
Echo two five Uniform Kilo November Hotel Sierra seven Golf Tango Papa Hotel Sierra nine Hotel X-ray Golf Hotel Sierra nine Bravo Hotel Uniform สักครู่นะครับ Echo two five Zulu Kilo Echo อยู่ที่ไหนครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ Echo ทู ไฟว์ Zulu Kilo Echo คิว ดี เอช จังหวัดเชียงใหม่ครับ อำเภอเมือง วันนี้ก๊อปปี้สัญญาณท่านได้ เค โอ เค ระดับ ห้า ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ Echo two five Zulu Kilo Echo เชียงใหม่นะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจนครับ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ Hotel Sierra nine Bravo Hotel Uniform เหนือเหนือคลองกระบี่เชิญครับ
สวัสดีครับ Hotel Sierra Twenty Five Sierra Golf Hotel Sierra Bravo Hotel Uniform ครับอำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ผ่าน Echo Link นะครับ สถานี Echo ทู ไฟว์ Lima Delta ขีด ขีด R ครับ รับฟัง คิว อาร์ เค ห้า ครับ คิว อาร์ ยู ครับ เจ็ดสิบสาม
สวัสดีครับ Hotel Sierra nine Bravo Hotel Uniform อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจนครับ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ Hotel Sierra nine Hotel X-ray Golf จังหวัดระยองเชิญครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ Hotel Sierra Twenty-Five Sierra Golf ครับผม Hotel Sierra Nine Hotel X-ray Golf อำเภอเมืองจังหวัดระยองร่วมทำกิจกรรม ขับโดยผ่านระบบ Echolink ห้อง Echo two Five Lima Delta ขีด R ครับรับสัญญาณได้ คิว เค ระดับ ห้า เสียงดังฟังชัดเจนครับ ภารกิจราบรื่นนะครับ คิว ยู เจ็ดสิบสาม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ Hotel Sierra nine Hotel X-ray Golf จังหวัดระยองนะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณได้ชัดเจนครับ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ Hotel Sierra seven Golf Tango Papa กระทุ่มแบนสมุทรสาครเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ Hotel Sierra Seven Golf Tango Papa ขอร่วมทดสอบสัญญาณกับ Hotel Sierra Twenty Five Sierra Golf รับสัญญาณเสียงจากห้อง Echolink ห้อง Echo Two Five Lima Delta Dash Romeo รับสัญญาณได้ คิว เค ระดับ ห้า เสียงดังฟังชัดเจนภารกิจเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว ยู เจ็ดสิบสาม
Seven Golf Tango Papa กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจนครับ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ Echo ยี่สิบห้า Uniform Kilo November สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีเชิญครับ
ขอบพระคุณครับ ใน control ผม Echo Two Five Uniform Kilo November ครับ รวมกิจกรรม Hotel Sierra Two Five Sierra Golf SEA Games ครั้งที่ สามสิบสาม ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับผ่านระบบ Echolink ครับ Echo Two Five Lima Delta Romeo ขอให้ทุกภารกิจที่เหลือของใน control เป็นไปด้วยความราบรื่นครับ ห้าเก้า ครับเกียร์ยูครับ เจ็ดสิบสาม
สวัสดีครับ Echo ยี่สิบห้า Uniform Kilo November สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนะครับ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจนครับ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับเรียนเชิญเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นที่ต้องการติดต่อ Hotel Sierra ยี่สิบห้า Sierra Golf นะครับ สัญญาณเลขขานพิเศษ ประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับ เชิญครับ